สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแยกขยะอย่างถูกวิธีนะครับ ในปัจจุบันนะครับถังขยะที่เราเห็นกันได้โดยทั่วไป ก็จะมีทั้งหมด สี่ สีนะครับ ได้แก่สีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยสีแรกกันเลยนะครับ สีแรกก็คือสีเขียว สีเขียวนี่คือขยะที่สามารถย่อยสลายได้นะครับ เช่น ผักผลไม้ เศษอาหาร ขยะมูลฝอย และใบไม้ กิ่งไม้พวกนี้นะครับ สามารถย่อยสลายได้ ต่อมานะครับ ถังขยะสีเหลือง ถังขยะรีไซเคิล หรือขยะที่สามารถนำกลับเอามาใช้ใหม่ได้นะครับ เช่น ขวดน้ำครับ กระป๋อง ขวดแก้ว ถังขยะสีแดงสำหรับขยะอันตรายนะครับ เช่น กระป๋องสเปรย์ต่างๆ หรือยาจำพวกยาฆ่าแมลงนะครับ ก็ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับถังขยะทั้งสามสี สีสุดท้ายคือสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน คือขยะทั่วไปครับ เช่น หลอดนะครับ และถุงพลาสติกครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการแยกขยะอย่างถูกวิธี สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าทุกคนนะครับ จะแยกขยะให้ถูกถังทิ้งให้ถูกที่ ขอบคุณครับ